สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel scenearom กับเขียนไข in Heartopia วันนี้เราก็จะมาสร้างบ้านเลเวล 15 กันนะคุณผู้ชม วันนี้มาในลุค Strawberry Girl นะคะ ส่วนนี้ก็จะเป็นบ้านเลเวล 15 ของเรานะคุณผู้ชม เดี๋ยวจะพาเดินดูรอบๆนะคะ โอเค นี่เลยหน้าบ้านก็จะอลังการงานสร้างแบบนี้นะคะ ยิ่งใหญ่เกรียงไกรแม้ว่าที่ดินจะไม่อำนวยก็ตาม อ้อยอ้อยอ้อยเดินทะลุอีกแล้ว ส่วนนี้จะเป็นด้านข้าง ที่ดินยังไม่ใหญ่มากนะคะ บ้านภายนอกอาจจะดูแบบเหมือนว่าใหญ่ แต่ว่าความจริงมันไม่ได้ใหญ่นะ อันนี้มันเป็นเทคนิคการสร้างนะคะ เดี๋ยวเราจะทำให้ดูนะว่ามันเป็นยังไง อันนี้เป็นด้านหลังนะคะ แน่นอนนะคะ บ้านที่เราสร้างจะต้องสวยทุกด้านเท่านั้น ไม่ว่าจะด้านหน้าด้านหลังก็ต้องสวยเหมือนกัน โอเค อันนี้เป็นทางฝั่งที่เป็นลานจอดรถเนาะ หน้าตาโดยรวมก็จะประมาณนี้แหละ อันนี้คือ exterior ภายนอก โอเค ไปดู interior ภายในกันค่ะ เข้าบ้านมาก็จะเจอกับโถง foyer ก่อน อันนี้จะเป็น double volume นะคะ ก็คือยกเพดานสูงแบบนี้เลยเนาะ นี่ ส่วนการตกแต่งก็จะประมาณนี้ เน้นโชว์ของหรูหรานะคะ ส่วนภายในตรงนี้ก็จะเป็นห้องรับแขก มีโซนสำหรับคอนโดแมว แล้วก็มีโซฟาวางตรงกลางแบบนี้เลย อันนี้ยังไม่มีทีวีนะคุณผู้ชม แต่ว่าในอนาคตน่าจะต้อง DIY เอาเองแล้วแหละทีวีนะ เพราะว่ารอไปก็ลุงบ๊อบไม่เอามาขายสักทีนะคะ โอเค ห้องรับแขกประมาณนี้ ส่วนนี้ก็จะเป็นห้องครัวค่ะ ห้องนี้ไม่ยกเพดานสูงเท่าไหร่ ก็ขนาดกำลังน่ารักนะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นเปียโนเนาะ โอเค ขึ้นไปดูชั้น2กันบ้าง เนื่องจากว่าบ้านเรายังไม่ค่อยใหญ่นะคะ ชั้น2ของเราก็จะมีแค่ห้องเดียวนะคุณผู้ชม โดยที่เดินขึ้นบันไดมาแล้วเนี่ย เราก็จะกั้นสายตาเขาด้วยผนัง partition นิดหนึ่งแบบนี้ มีโต๊ะคอนโซลตั้งโชว์ของสะสม ฝั่งนี้ก็จะมีตู้ DIY 1 อันนะคะ แล้วก็มีชุดโซฟาเนาะไว้นั่งเล่น มีตู้เสื้อผ้า DIY แล้วก็ขึ้นมาข้างในก็ค่อยเป็นห้องนอนนะคะ สีหวานๆเหมือนน้องตัวละครของเราเลย Strawberry Girl กับเตียงสีชมพูนะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นโต๊ะทำงานเนาะ โดยรวมก็จะประมาณนี้แหละ ดิ่งพระสุธาแป๊บหนึ่งนะคะ ไป เราไปเริ่มสร้างกันเลยดีกว่าค่ะ อันดับแรกเราจะเอาแผ่นพื้นมาวางก่อนนะคุณผู้ชมเพื่อเป็นการ guideline พื้นที่หน้าบ้านเนาะ ต่อด้วยผนังเตี้ยนะคะ อันนี้เราจะยกพื้นขึ้นมาทำเป็นเฉลียงหน้าบ้านก่อนนะ พอได้ขนาดที่ต้องการแล้วก็เอาแผ่นพื้นมาใส่ค่ะ ต่อความสูงเขาขึ้นมาอีก step หนึ่งนะ เราจะทำสัก2 step นะคะ ก็ค่อยๆก่อเขาขึ้นมาเนาะ ให้ระดับเขาอยู่เยื้องกันแบบนี้นะคุณผู้ชม จากนั้นก็หยิบบันไดมาใส่ค่ะ เราจะวางที่ขั้นล่างสุดก่อนนะ แล้วก็ค่อยต่อความสูงเขาขึ้นมา ไม่งั้นจะวางไม่ได้นะคะ ต่อด้วยผนังระดับกลางดึงความสูงเขาขึ้นมา3 step นะคะ แล้วก็ดึงออกไปด้านข้างอีก6ช่องค่ะ ฝั่งนี้ก็เหมือนกันดึงความสูงขึ้นมาให้เสมอกันเลย แล้วก็ดึงออกไปด้านข้างอีก2ช่องค่ะ ทำทั้ง2ฝั่งเลยนะ ส่วนตรงนี้เราจะกูผนังเพิ่มความหนาออกมาค่ะ บ้านเขาจะได้ดูมีมิติมากขึ้น ไม่ดูเรียบจนเกินไปนะคุณผู้ชม เอาล่ะพอได้แล้วก็ต่อความยาวออกมาด้านหลังอีก2ช่องนะคะทำให้เขาสมมาตรกันกับอีกฝั่งหนึ่งเนาะส่วนด้านหลังตรงนี้ก็คือลากยาวไปเลยจ้ะประมาณ9ช่องนะคะแล้วก็ผนังเตี้ยมาวาง guideline พื้นบ้านของเราแล้วก็ปูพื้นได้เลยค่ะอันนี้ไม่ต้องยก step ความสูงขึ้นมานะพอได้แล้วก็กลับมาที่หน้าบ้านมาดึงพื้นเฉลี่ยงให้พอดีกับตัวบ้านก่อนนะคุณผู้ชมแล้วก็ค่อยใส่ผนังเข้าไปส่วนตรงนี้เราจะเพิ่มความหนาผนังออกมาค่ะเพราะว่าไม่อยากให้หน้าบ้านมันดูเรียบๆเนาะเราก็จะมีส่วนเว้าส่วนโค้งให้เขานิดนึง โอเคเราก็จะกุขึ้นมาประมาณช่องนึงแบบนี้แหละแล้วค่อยต่อความยาวออกมาเป็นห้องครัวนะคะก็ใส่ผนังขึ้นมาให้เป็นตัวห้องได้เลยนะผนังฝั่งนี้ก็คือลากยาวไปข้างหลังได้เลยค่ะเพิ่มฝั่งนี้อีก4ช่องให้มันเสมอกันกับอีกฝั่งหนึ่งเนาะ แล้วก็เว้นพื้นที่ว่างเอาไว้นะคะตรงนี้เราจะทำเป็นโถงโฟเย่ก็จะแคบลงมานิดนึง ส่วนถัดมาเนี่ยก็จะเป็นโถงบันไดนะคุณผู้ชม ก็จะมีผนังกั้นสายตรงสายตานะคะแล้วก็ตรงนี้เราก็จะยก step พื้นเขาขึ้นมาละแล้วก็ลากยาวไปจนถึงห้องครัวเลยนะคะพื้นบ้านเราจะมีแค่2 step นะชั้นหนึ่งอะโอเคลากเขาเก็บให้ทั่วเลยนะคุณผู้ชมฝั่งนี้แล้วก็ฝั่งนี้ด้วยเนาะ ทีนี้ผนังชั้นหนึ่งอะก็จะได้แล้วนะคะประมาณนี้แหละหยิบประตูหน้าต่างมาใส่ได้เลยอันนี้ประตูเราจะใช้เป็นประตูกระจกบานเปิดเดี่ยวนะคะต่อด้วยหน้าต่างกระจกลูกฟักค่ะแล้วก็จะเป็นกระจกบาน fix แบบกระจกใสเนาะไม่มีการกั้นลูกฟักนะคะส่วนตรงกลางเนี่ยจะเป็นกระจกแบบบานลูกฟัก เอาล่ะทีนี้เราจะมาเพิ่มลูกเล่นให้กับตัวผนังของเรากันนั่นก็คือการเพิ่มความหนาของฝ้าเพดานแล้วก็ตัวพื้นค่ะเราก็จะเอาพื้นมาใส่เพิ่มออกมาจากผนังเดิมเนาะแล้วก็ผนังเตี้ยมากุรอบเลยนะคะพอได้แล้วก็เอาแผ่นพื้นมาใส่ปิดงานข้างบนเพื่อให้เขามีความหนาของพื้นขึ้นมานะคุณผู้ชมอ่ะเก็บงานด้วยผนังเตี้ยค่ะส่วนข้างในเนี้ยเราก็จะทำเป็นระยะฝ้าขึ้นมาค่ะดึงพื้นฝ้ารอบตัวห้องได้เลยนะคุณผู้ชมให้มันเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้เนาะโอเคแล้วก็ค่อยใส่ผนังชั้น2เข้าไปนะคะผนังชั้น2อ่ะเราจะใช้เป็นผนังระดับกลางแล้วก็ดึงความสูงขึ้นมา2 step ค่ะระยะจะต่ำกว่าชั้น1นิดนึงเดี๋ยวเราจะขอทาสีตัวพื้นอันนี้ก่อนนะคะมันจะได้ไม่สับสนเนาะเพราะเดี๋ยวมันจะแบบซ้อนขึ้นไปอีกหลายชั้นนะคุณผู้ชมได้แล้วก็มากุเพิ่มความหนาของระยะฝ้าค่ะทำเหมือนกันกับตัวพื้นเลยนะ pattern เดียวกันเลยใส่ความหนาฝ้าเข้าไปนะคุณผู้ชมยาวๆเลยเนาะเก็บให้เสมอกันกับตัวพื้นข้างล่างนะคะแล้วก็ปิดเก็บงานชั้นบนสุดให้เรียบร้อยเก็บความหนาผนังตรงนี้ด้วย ฝั่งนี้ก็เหมือนกันทำเป็น pattern เดียวกันกับฝั่งเมื่อกี้เลยค่ะวางตัวผนังบ้านขึ้นมาเนาะ แล้วก็ลากยาวมาเลยนะคะ จากนั้นเก็บพื้นฝ้าตามมาค่ะนั่นละสวยงามแล้วก็เอาหน้าต่างมาใส่นะคุณผู้ชมข้างบนตรงนี้เราจะใช้เป็นหน้าต่างกระจกบาน fix นะคะใส่เต็มขอบผนังเลย แล้วก็เพิ่มความหนาผนังตรงนี้ออกมาค่ะเขาจะได้มีลูกเล่นเนาะเราไม่อยากให้ผนังมันเรียบๆนะคะ ต่อขึ้นมาที่ข้างบนด้วยอันนี้จะเป็นในส่วนของหลังคาแล้วแต่ว่าเราจะพักเขาไว้ก่อนนะคุณผู้ชมเราจะมาทำตัวฝ้าข้างในก่อนนะคะลากความยาวพื้นมาเลยค่ะเก็บทางฝั่งนี้ด้วย แล้วก็ผนังเตี้ยมาคุณผู้ชมวางรอบเป็นสี่เหลี่ยมตรงพื้นที่ที่เราเว้นที่ว่างไว้เลยนะคะล้อมเข้าไปให้ครบทุกด้านเลยฝั่งนี้ด้วยใส่เข้าไปเลยค่ะจากนั้นก็เอาพื้นมาปิดข้างบนค่ะ นี่เราก็จะได้ฝ้าหลุมแบบนี้แล้วนะคะ เก๋ๆ ทาสีอะไรให้เรียบร้อยค่ะ ใช้เป็นไม้สีอ่อนเนาะ บ้านจะได้ดูสว่างนะทุกคน เอาล่ะทีนี้กลับมาที่ด้านหลังของบ้านค่ะ เราจะกุผนังเพิ่มความหนาขึ้นมานะคะ เพราะอยากให้ตัวบ้านมันมีลูกเล่นนิดนึง ก็ลากผนังขึ้นมายาวๆจนถึงชั้น2เลยนะคุณผู้ชม แล้วก็ดึงระยะความหนาฝ้ากับเพดานของเราตามมาด้วย ถือว่าเป็นการจบงานในฝั่งนี้นะคุณผู้ชม เอาผนังเตี้ยมาปิดงานให้เรียบร้อย แล้วก็เอาผนังขนาดกลางมาคุณผู้ชม เราจะทำเพิ่มอีกอันนึงนะคะ แต่ว่าอันนี้จะใหญ่กว่า ก็คือเพิ่มความหนาขึ้นมาเป็น2ทายนะคุณผู้ชม ให้เขาเหมือนเป็นเสาที่ตั้งอยู่คู่กัน ลบพื้นอันนี้ทิ้งไป แล้วก็เอาผนังเตี้ยมาใส่ปิดงานแทนนะคะ แล้วเพิ่มความสูงผนังทางฝั่งโถงบันไดขึ้นมาเลย จากนั้นเอาผนังเตี้ยมาค่ะ เราจะเพิ่มพื้นที่เฉลี่ยหลังบ้านด้วยนะคุณผู้ชม ก็ยกความสูงพื้นขึ้นมาเนาะประมาณนี้แหละ เอาแผ่นพื้นมาใส่ให้เรียบร้อย แล้วก็ผนังเตี้ยมากั้นพื้นที่นิดนึงค่ะ ตรงนี้เราจะทำเป็นกระถางต้นไม้นะคะ ดอกไม้พวกนี้หาซื้อได้ที่ร้านลุงบ๊อบเลยนะ ไปกดสนทนากับลุงบ๊อบนะคะ จะมีร้านขึ้นมานะคุณผู้ชม โอเค บนนี้เราก็จะทำเหมือนกันกับข้างหน้าเลยนะ ก็คือกุความหนาพื้นกับฝ้าเพดานนะคุณผู้ชม ความจริงอะมันนับว่าเป็นชายคาบ้านนะ เอาไว้ป้องกันแดด ในด้านทางสถาปัตยกรรมอะนะ ไม่ใช่ว่าทำเพื่อความสวยงามอย่างเดียวนะ อันนี้มันกันแดดได้ด้วย ป้องกันไม่ให้แดดอะปะทะกับตัวหน้าต่างแบบโดยตรงเนาะ ลดความร้อนที่จะปะทะเข้าบ้านได้นะคะ เป็นเทคนิคที่ทำให้บ้านโมเดิร์นเย็น เพราะอย่างที่รู้ๆกันว่ามันเป็นบ้านที่ไม่มีหลังคาใช่ไหมล่ะ ก็ต้องทำแบบนี้แหละ ไม่งั้นโอ้โหร้อนมากนะคะ บ้านแบบนี้ไม่ได้เหมาะกับอากาศประเทศไทยเท่าไหร่ ก็ค่อยๆทำไปเนาะ เอาผนังเตี้ยมาเก็บงานให้เรียบร้อยนะคะ กรุผนังเก็บความหนาด้านข้างด้วย นี่ข้างหน้าด้วยนะคะ เอาผนังเตี้ยมาเก็บงานให้เรียบร้อยเนาะ ให้เขาเป็นช่องหน้าต่างที่มีความหนาของผนังแบบนี้เลย โอเค เก็บผนังด้านข้างตรงนี้ก็จะเสร็จเรียบร้อยแล้ว มาต่อความสูงของผนัง double volume กันค่ะ อันนี้เป็นผนังของ foyer นะคะคุณผู้ชม ซึ่งเราจะทำเป็น double volume เนาะ แต่ว่าไอ้ห้องข้างๆเนี่ยที่เป็นห้องครัว เราจะไม่เพิ่มความสูงเขาขึ้นไปแล้วนะคะ เราก็เลยจะเอาแผ่นพื้นมาปิดทำเป็นหลังคาแล้วเนาะ ส่วนตรงนี้เราจะเพิ่มความสูงเขาขึ้นมานิดนึง เพื่อที่จะต่อขึ้นไปเป็นผนัง double volume ในส่วนของ foyer ที่เราพูดไปเมื่อกี้ ส่วนตรงนี้ก็คือต่อขึ้นมาเฉยๆนะคุณผู้ชม ให้เขาพาดอยู่บนห้องครัวเพื่อความเก๋แค่นั้นเอง ปิดตัวโถงให้เรียบร้อยค่ะ แล้วก็ใส่หน้าต่างเนาะ ทีนี้ตัวบ้านหลักของเราก็คือเสร็จแล้วนะคะ ข้างบนเราก็จะใส่ปิดเพดานแล้วนะทุกคน ลากปิดไปเลยยาวๆจ้ะ ทีนี้เพื่อความเลิศปังนะคะ ในส่วนของหลังคาเนี่ยเราก็จะกุผนังตรงนี้เพิ่มขึ้นมาด้วย ไม่ได้มีประโยชน์ในด้านโครงสร้างใดๆ ทำเพื่อความสวยงามล้วนๆนะคะ เพราะว่าเราไม่อยากให้มันเป็นหลังคาเรียบๆไง ก็เลยสรรหาใส่ลูกเล่นเข้าไป อันนี้ถ้าวิศวะมาเห็นแล้วอยากจะด่าก็ I don't care นะคะใส่ผนังเตี้ยปิดขอบอะไรให้เรียบร้อยค่ะคุณผู้ชม ทั้งสองด้านเลย ได้แล้วก็มาต่อกันด้วยสิ่งนี้ เราจะเรียงระแนงเหล็กเข้าไปนะคะ ยาวๆเลยเนาะ ใส่เข้าไปจนสุดขอบเลยนะคุณผู้ชม ไอ้นี่ด้วยดึงผนังเข้ามาเลยค่ะ เราจะให้ตัวผนังเขาเสียบพาดอยู่บนหลังคาแบบนี้นะคุณผู้ชม เหมือนกันหมดทั้งหลังเลยนะคะ หลังคาเราก็จะไม่เรียบแล้ว มันก็จะมีแบบว่าส่วนสูงส่วนต่ำลดหลั่นระดับกันไป โอเค อันนี้ติดหน้าต่างเข้าไปด้วยค่ะ เสร็จแล้วก็ขยับมาที่ด้านหน้าบ้านต่อ เราจะเพิ่มความสูงหลังคาตรงนี้ขึ้นมานะคะ เพราะว่าที่เราปูไว้ก่อนหน้านั้นนะมันเป็นระยะฝ้านะคุณผู้ชม ถ้าเราไม่อยากให้ภายในมันต่ำลงกว่าเดิมก็เพิ่มหลังคาข้างนอกเอาเนาะ ปูพื้นเข้าไปเลยนะคะ แล้วก็อันนี้ก็เหมือนกัน step เดียวกันเลย ก็คือกุความหนาของผนังเพื่อที่จะกันแดดให้กับหน้าบ้านด้วย นอกจากจะเพิ่มความสวยงามแล้วเขาก็ยังทำให้บ้านเราดูใหญ่ด้วยนะ อย่างที่เราบอกไปนะคะ ว่าความจริงอะบ้านเราหลังเล็กนะคุณผู้ชม แต่มันดูใหญ่ขึ้นได้เพราะว่ามันกุผนังเพิ่มขึ้นมาเฉยๆนะคะ แต่ตรงนี้จะต่างจากจุดอื่นนิดนึงตรงที่เราไม่ได้ใส่หน้าต่างแต่เลือกที่จะทุบผนังออก แล้วก็เอาเสาเหล็กมาใส่เป็นวงกบหน้าต่างแทน เพราะว่าเราไม่มีหน้าต่างไซส์นี้นะคะ โอเค พอได้เราก็มาทำโรงรถกันค่ะ พอก่อผนังขึ้นมาเราก็ลากตัวพื้นใส่เข้าไปยาวๆเลยนะ แล้วก็เพิ่มความหนาของผนังเขาขึ้นมา แต่ว่าเอาแค่ทายเดียวก็พอนะคะ ปิดเก็บงานผนังอะไรให้เรียบร้อยเนาะ รวมไปถึงพื้นหลังคาแล้วก็ตัวพื้นโรงรถด้วยนะคะ เราก็จะลากพื้นเก็บแบบนี้เลยนะคุณผู้ชม ทีนี้มาเสริม detail ให้เขากันค่ะ เราจะใช้เป็นเสาเหล็กนะคุณผู้ชม เรียงเป็นระแนงใส่เข้าไปเลยเนาะ เอาล่ะพอได้แล้วเราก็จะมาดูเรื่องสีบ้านกันบ้างนะคะ เริ่มที่สีระดับกลางก่อน เราจะใช้เหมือนกันกับคลิปที่แล้วเลย ก็คือเป็นสีน้ำตาลนะคุณผู้ชม เราก็จะค่อยๆเก็บในส่วนที่เราอยากจะทาสีระดับกลางก่อนนะคะ จากนั้นตามด้วยสีเข้มค่ะ อันนี้ก็จะใช้เป็นสีดำนะคะ โอเค เก็บโถงกลางแล้วก็มาเก็บทางฝั่งด้านขวาด้วย ตรงพื้นที่ชั้นหนึ่งแล้วก็บนหลังคานะคะ รวมไปถึงผนังกูของฝั่งห้องครัวด้วย ตัดเลี่ยนเขานิดนึงด้วยผนังหินนะคุณผู้ชม เอาล่ะขยับมาดูด้านข้างกัน อันนี้ก็เริ่มที่สีระดับกลางก่อนเลย แล้วก็ต่อด้วยสีระดับเข้มนะคะ แต่ฝั่งนี้เราจะไม่เก็บสีขาวละ เดี๋ยวขอดึงผนังตรงนี้เพิ่มขึ้นมาก่อนเพื่อให้เขา balance กันนะคุณผู้ชม แล้วก็จะเก็บสีเป็นงานหินแทนเนาะ ไม่เอาสีขาวนะคะ ฝั่งนี้ รวมไปถึงใส่ detail ของระแนงเหล็กเข้าไปด้วย สักประมาณ4ต้นนะคะ ก็จะได้แล้วเนาะ ทีนี้มาดูในฝั่งของด้านหลังกันบ้าง ฝั่งนี้จะทา follow ตามฝั่งด้านหน้า ก็คือข้างหน้าเคยทาเป็นสีอะไร ข้างหลังก็ทาเป็นสีนั้นเพื่อให้มันต่อเนื่องกันนะคุณผู้ชม อันนี้พอเราทาสีดำเสร็จแล้วก็มาเก็บสีน้ำตาลต่อเนาะ เพราะว่าอันเนี้ยข้างหน้าเขาเป็นสีน้ำตาลนะคะ แล้วก็กลับมาต่อกันด้วยสีดำอีกครั้งนะคุณผู้ชม ก็ค่อยๆไล่เก็บไปเนาะ อันนี้สีดำเสร็จก็กลับมาสีน้ำตาลอีกรอบหนึ่งจ้ะ เพราะว่าห้องครัวเขาเป็นสีน้ำตาลนะ นี่เก็บต่อมาเรื่อยๆจนถึงฝั่งที่เป็นโรงรถเลยนะคะ เสร็จแล้วงาน exterior ก็จะได้ประมาณนี้เลยนะคะ เป็นไงดูหลังใหญ่ใช่ไหมล่ะ เป็นผลพลอยได้จากการกุผนังเพิ่มนะคุณผู้ชม โอเค ทีนี้ไปดูภายในกันบ้างดีกว่าค่ะ ในโถง foyer นะคะ เราจะเรียงโต๊ะเข้าไปเนาะจนสุดขอบผนังเลยนะคุณผู้ชม ตรงนี้เราจะทำเป็นโต๊ะคอนโซลไว้ตั้งโชว์ของ ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ประมาณนี้แหละ แล้วก็จะกั้นระแนง partition เข้ามาด้วย เพื่อให้เขามีลูกเล่นนิดหนึ่ง แล้วก็เพื่อเป็นการแบ่งพื้นที่ด้วยเนาะ โอเค ถัดเข้ามาก็จะเป็นโถงบันไดนะคะ เราจะยกระดับพื้นขึ้นมานะคุณผู้ชม ทาสีเก็บงานให้เรียบร้อยเนาะ แล้วก็จะเพิ่มขึ้นมาอีกชั้นหนึ่งด้วย เพื่อที่จะต่อขึ้นไปที่ชั้น2นะคะ ถ้าไม่ยกระดับพื้นขึ้นมา เราจะต่อบันไดไปไม่ถึงชั้น2นะคะ เพราะฉะนั้นต้องยกขึ้นมาประมาณ2 step แบบนี้นะ ก็ค่อยๆใช้ผนังระดับกลางก่อเขาขึ้นมานะคุณผู้ชม แล้วก็จะทำเป็นตัวตู้ไว้ที่ใต้บันไดด้วยเนาะ เขาจะได้ไม่ต้องเป็นพื้นที่เสียเปล่า ก็คือเว้นไว้เป็นช่องแบบนี้ได้เลยนะคะ แล้วทีนี้เราก็จะลบฝ้าตรงนี้ออกไปค่ะ เพื่อที่จะใส่บันไดเพิ่มเข้าไปเนาะ แล้วก็จะเอาแผ่นพื้นนะคะ มาทำเป็นชั้นวาง จากนั้นก็ใส่ราวกันตกเข้าไปค่ะ ค่อยๆต่อตัวเขาขึ้นมานะคะ ขึ้นมาใส่ราวระเบียงข้างบนด้วย ทีนี้ลงมาข้างล่างค่ะ มาใส่ partition กั้นสายตาตรงนี้นิดนึง แล้วก็ตรงโซนตรงนี้นะคุณผู้ชม เราจะทำเป็นพื้นที่นั่งเล่นนะคะ เอาไว้นั่งต่อจิ๊กซอว์ชิลๆ โอเค ในชั้นวางเราก็วางกระถางต้นไม้เข้าไปนะคะ แล้วก็มาต่อในส่วนของห้องนั่งเล่นกันค่ะ วางบันไดลงไปเลย แล้วก็ด้านข้างตรงนี้เราจะเพิ่มขอดต้นไม้เข้าไปนะคุณผู้ชม มีการปลูกต้นไม้ในบ้านอีกแล้ว ใช่ ความเขียวขจีมันแบบฝังลึกอยู่ในใจนะคะ วางพุ่มไม้เข้าไปได้เลยเนาะ แล้วก็ติดกรอบรูปเพิ่มความสวยงามนิดนึง ส่วนด้านข้างทางฝั่งนี้เนี่ยเราก็จะ built-in ตู้ขึ้นมาค่ะ อันนี้เป็นตู้ DIY นะคะ ทำไม่ยากใช้เฟอร์นิเจอร์ไม่กี่ชิ้นเองก็ประกอบกันขึ้นมาได้แล้วนะคุณผู้ชม ชิลๆเนาะ อันนี้ยังไม่ advance เท่าไหร่ ต้องรอให้มีเฟอร์นิเจอร์เยอะกว่านี้ก่อน เดี๋ยวจะสอน DIY ฉ่ำๆให้เลย ส่วนฝั่งนี้เราก็จะกุผนัง built-in ขึ้นมา เพื่อที่จะวางอ่างเลี้ยงปลานะคุณผู้ชม วางตัวตู้ปลาเข้าไปได้เลยเนาะ ส่วนข้างบนเนี้ยเราก็จะเพิ่มชั้นวางนิดนึง แล้วก็วางพวกโมเดลตุ๊กตาอะไรเข้าไป ส่วนข้างล่างเพื่อไม่ให้ผนังมันเรียบจนเกินไป เราก็จะใส่ไอ้นี่คุณผู้ชม ตู้ลิ้นชักของเรานะคะ ไปจนสุดขอบผนังเลย วางโคมไฟเข้าไปเนาะสองฝั่งเลยนะคะ แล้วก็เก็บขอบตู้ปลาของเราอ่ะด้วยเสาแท่งเหล็ก นอกนั้นก็ฟรีสไตล์ได้เลย มีอะไรที่จะวางตกแต่งก็ใส่เข้าไปนะคะ เราก็จะวางประมาณนี้เนาะ ฝั่งนี้ก็เหมือนกัน แต่ว่าฝั่งนี้เราจะไม่ได้วางเป็นตู้ปลาตู้ใหญ่แหละ แต่ว่าจะกุผนังขึ้นมาทำเป็นคอนโซลทีวีนะคะ แต่ประเด็นก็คือยังไม่มีทีวีจ้ะ ก็เลยกุผนังขึ้นมาเฉยๆแค่นั้นเอง อันนี้วางไม่ได้มันขึ้นสีแดงใช่ไหม ให้เลื่อนระยะ section ข้างๆนะคุณผู้ชม เลื่อนขึ้นไปนิดนึงเขาก็จะติดได้แล้ว แบบนี้นะคะนี่เสาก็จะวางได้แล้ว ถ้าไม่เลื่อนระยะ section ก่อนนะคะ เขาจะวางไม่ได้นะคะ โอเค อันนี้ก็เสริม detail ในการใส่เสาระแนงเข้าไปเนาะ แล้วก็วางอ่างเลี้ยงปลาได้เลยค่ะ ถ้าอยากให้ตัวอ่างปลามันเด่นออกมา ให้วางโคมไฟไว้ข้างหลังนะคุณผู้ชม มันจะสว่างขึ้นเนาะ แบบนี้เลย ส่วนข้างๆก็ปูเป็นตู้ built-in ขึ้นมานะคุณผู้ชม เพราะว่าเราไม่อยากติดกรอบรูปสองฝั่งไง มันดูน่าเบื่อเกินไป ทำเป็นชั้นวางฝั่งหนึ่งแบบนี้จะโอเคกว่าค่ะ โอเค วางโคมไฟเข้าไปก่อนเนาะ แล้วก็ต่อด้วยตู้นิเวศนะคะ ส่วนข้างบนก็วางของตกแต่งเล็กๆน้อยๆเข้าไป ส่วนอีกฝั่งหนึ่งเราก็ติดพวกกรอบรูปเข้าไปนะคุณผู้ชม มุมข้างล่างตรงนี้วางเป็นคอนโดแมว ของน่ารักมาก มีแบบว่ากล่องลมกล่องลังอะไรแบบนี้ด้วย และแน่นอนนะคุณผู้ชม ตรงกลางพื้นที่ที่เหลือตรงนี้ วางชุดโซฟาเข้าไปได้เลยค่ะ เราเพิ่งได้เซตสีดำมาจากร้านลุงบ๊อบ น้ำตาจะไหล ปกติให้แต่สีอะไรมาก็ไม่รู้นะคะ เอาล่ะวางกระถางต้นไม้เพิ่มเข้าไป เราก็จะขยับมาที่ห้องครัวกันแล้วนะคะ เริ่มที่ built-in ตัวตู้ขึ้นมาก่อนเลย อันนี้ถ้าติดผนังไม่ได้ให้เลือก section ข้างๆก่อนนะคุณผู้ชม ได้ส่วนบนเราก็มาทำในส่วนของที่เป็นตัวตู้กันเนาะ เราก็จะเลื่อนผนังขึ้นมาแบบนี้เลยนะคะ แล้วใช้แผ่นพื้นมาทำเป็นชั้นวางของ เก็บงานพื้นให้เรียบร้อย แล้วก็ใส่เตาแก๊สเข้าไป 4 เตาเลยค่ะ เราใช้ 4 เตานะคะ ส่วนคนอื่นใช้แค่ไหนก็วางแค่นั้นได้เลย แล้วก็ข้างบนเนี่ยติดตู้ upper cabinet เข้าไปค่ะ ลบออกอันนึงนะคะ ใส่เป็นเครื่องดูดควันแทน ส่วนชั้นวางของนี่ก็ใส่พวกผลหมากรากไม้ของเราลงไปเลยค่ะ แล้วก็ต่อเคาน์เตอร์ออกมาวางอ่างล้างจานนะคะ ชั้นวางของแล้วก็ตู้เย็นตามลำดับเลยนะคุณผู้ชม จากนั้นก็เอาของตกแต่งต่างๆมาวางใส่เข้าไปนะคะ โอเค ขยับมาที่อีกฝั่งหนึ่ง ฝั่งนี้เราจะทำเป็นเคาน์เตอร์บาร์ค่ะ เอาไว้สำหรับนั่งทานกาแฟขนมเล็กๆน้อยๆอะไรแบบนี้เนาะ มุมนั่งชิลนะคะ ตกแต่งด้วยกระถางต้นไม้กรอบรูปนิดหน่อย อันนี้เป็นจิ๊กซอว์ที่ต่อเอง ส่วนตรงกลางเนี่ยก็วางเป็นโต๊ะกินข้าวลงไป เอาแค่4ที่นั่งก็พอ วางกระถางต้นไม้ โอเค ทีนี้มาติดไฟกันค่ะ การติดไฟนะคุณผู้ชมให้เลื่อน section ขึ้นไปตรงที่ระยะฝ้านะคะ แล้วก็หยิบไฟมาใส่เนาะ แล้วก็กะระยะก่อน เลื่อนเขาให้เข้าที่เข้าทางแล้วค่อยติดนะ นี่ก็จะได้แบบนี้เลยเนาะ อันนี้เป็นห้องครัวของเราเสร็จแล้วนะคะ มาดูที่อีกฝั่งกันบ้างนะคุณผู้ชม ฝั่งนี้เราจะวางเปียโนลงไปค่ะ ส่วนผนังตรงนี้มันก็จะโล่งๆใช่ไหม เราก็จะทำเป็นโต๊ะวางของเข้าไปเนาะ แล้วก็มีตู้ upper cabinet ด้วยนิดหน่อย ติดกรอบรูปอีกนิดนึง คราวนี้ขึ้นมาที่ชั้น2กันค่ะ เราจะเริ่มจากการยกระดับพื้นขึ้นมาก่อนนะคุณผู้ชม ค่อยๆใช้ผนังเตี้ยล้อมกรอบเขาขึ้นมาเลยค่ะ ลดระยะนิดนึงนะคะ เดี๋ยวตรงนี้จะใส่เป็นบันไดเข้าไป ใช้พื้นวางเก็บพื้นที่ให้เรียบร้อย แล้วก็ใส่บันไดเข้าไปเลยค่ะ ส่วนผนัง partition นะ อันนี้ต้องเลื่อนระยะ section นะถึงจะติดได้ มันอยู่ในระยะแนวตัดพอดีนะคะ มันก็เลยวางไม่ได้ บางคนไม่รู้ก็คิดว่ามันติดไม่ได้จริงๆ ความจริงมันติดได้ค่ะ แต่ต้องเลื่อน section ขึ้นไป ให้ความสูงมันพอดีก่อน อาจจะลำบากนิดนึงนะคะ แต่เราว่าโหมดเนี้ยสร้างง่ายกว่าโหมดตัวละครเยอะ อาจจะมีความเรื่องมากนิดนึง ใครที่ความอดทนต่ำก็อาจจะหงุดหงิดได้ โอเค ทาสีแล้วก็ติดหน้าต่างเข้าไปค่ะ ทีนี้ก็มาเริ่มวางเฟอร์นิเจอร์กันเนาะ ใช้เป็นตู้ลิ้นชักวางยาวไปเลยนะคะ แล้วก็ปิดเขาด้วยตู้ที่มีความสูงขึ้นมา ต่อด้วยกระถางต้นไม้แล้วก็ของตกแต่งอีกนิดหน่อย พวกตุ๊กตาอะไรแบบนี้นะคุณผู้ชม ส่วนตู้ฝั่งนี้ก็หยิบเสามาใส่ก่อนค่ะ เป็นการเก็บงานขอบตู้นะคะ หลักการก็คือเอาเสาไปวางก่อน เลื่อน section แล้วก็ค่อยกดติ๊กถูกเพื่อให้เขาวางได้นะคุณผู้ชม เลื่อนเก็บพื้นให้เรียบร้อยก่อนเนาะ แล้วก็เอาผนังเตี้ยนะคะ มาปิดเป็นความหนาตู้ค่ะ เลื่อนเก็บพื้นให้เรียบร้อย จากนั้นก็เอาชั้นวางนะคะ มาวางใส่เข้าไป ต่อด้วยของตกแต่งอีกนิดหน่อย ก็จะได้แล้วเนาะตู้ DIY เพิ่มกระดานวาดรูปเข้าไปด้วย เอาไว้เป็นพื้นที่ทำงานอดิเรกนะคุณผู้ชม ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นมุมพักผ่อนของเรานะคะ วางเป็นเซตโซฟาเข้าไปเลย ข้างบนเนี้ยสีมันก็จะไม่ค่อย match กันแล้วแหละ เพราะว่าเฟอร์นิเจอร์เราหมด ต้องทำใจนะคะ เล่นเกมนี้ เลือกอะไรไม่ค่อยได้เท่าไหร่ อ่ะโอเค มาต่อที่ตู้เสื้อผ้ากันบ้างดีกว่า อันนี้ก็เหมือนเดิมเลย ดึง step พื้นเขาขึ้นมาก่อนนะคุณผู้ชม แล้วก็ใช้ผนังเตี้ยเก็บความหนาตู้ขึ้นมานะคะ ฝาด้านข้างของตู้ด้วยใช้ผนังก่อขึ้นมาให้เรียบร้อยนะ แล้วก็ความหนาของตู้เนี่ยใส่ทั้งข้างบนข้างล่างเลยนะคุณผู้ชม ค่อยๆเลื่อน section เอาเนาะ <laughs> ลำบากมาก แต่เพื่อความปังนะคะ เรายอมได้อยู่แล้ว อ่ะ เก็บสีให้เรียบร้อย แล้วก็ใช้ผนังแบ่งครึ่งตู้ด้วย เพราะว่าฝั่งหนึ่งอะเราจะทำเป็นชั้นวางของ แต่อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยเรามีนี่คุณผู้ชม ราวแขวนเสื้อนะคะ แต่ว่าเราจะใส่ลิ้นชักเข้าไปข้างบนสุดก่อนนี่ เอาราวแขวนเสื้อมาใส่ เป็นราวแขวนเสื้อสีชมพูซะด้วย ไม่ได้มีอะไรเข้ากันเลย ต่อมาเป็นห้องนอนและ อันนี้เราจะบิวตัวหัวเตียงขึ้นมาก่อนด้วยตู้ลิ้นชักนะคุณผู้ชม แล้วก็วางเตียงลงไปเลยค่ะ จากนั้นก็วางของตกแต่งเล็กๆน้อยๆเข้าไปเนาะ มีเบนซ์ปลายเตียงนิดนึง ติดกรอบรูปอีกนิดหน่อย ส่วนตรงปลายเตียงเนี่ยก็วางเป็นโต๊ะทำงานเข้าไป ต่อด้วยโคมไฟแล้วก็กระถางต้นไม้นะคะ ปิดท้ายด้วยอะไร ปิดท้ายด้วยการติดไฟ ซึ่งก็ออกแนวยากลำบากนิดนึง ค่อยๆเล็งเอานะคุณผู้ชม อันนี้ต้องพึ่งสายตาของแต่ละคนละ แต่ถ้าใครคิดว่าโหมดตัวละครติดง่ายกว่าก็ใช้โหมดตัวละครเอาได้นะคะ โอเคได้ละ ไปดูภาพรวมของบ้านกันค่ะ รูปเราอาจจะเก็บมาให้ดูไม่ได้เยอะมากนะคะ เพราะว่าเกมมันรันตามเวลาในชีวิตจริงใช่ไหม <laughs> แล้วแบบตอนที่เราทำคลิปเสร็จอะค่ะ มันก็กลางคืนแล้ว แล้วเราก็ลืมไปว่าเราไม่ได้เก็บรูปไว้นะคะ เพิ่งจะมาเก็บเอาตอนที่ตัดคลิปเสร็จแล้ว มันก็เลยกลายเป็นกลางคืนแล้วนะคุณผู้ชม ภาพมันก็เลยแบบว่าจะต้องแบบเข้าไปในโหมดสร้างเพื่อที่จะเอารูปออกมา ซึ่งมุมมันก็จะจัดได้ยากกว่าโหมด gameplay นะคะ โอเค โดยรวมก็จะประมาณนี้แหละ สำหรับวันนี้เราขอตัวลาไปก่อน ถ้าชอบคอนเทนต์ของเราก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe และเปิดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์สอนสร้างบ้านผ่านเกมด้วยองค์ความรู้ทางสถาปัตย์นะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ